สวัสดีจ้า สวัสดีสาวก iOS หรือว่า iPhone ทั้งหลายนะคะ ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของเกตจังกับเกตจังรักรีวิว วันนี้จะมารีวิววิธีการอัดหน้าจอโทรศัพท์มือถือระบบ iOS อย่างไรนะคะ หลายคนรู้แล้วค่ะ แต่หลายคนยังไม่รู้นะคะ ไปนี่เลยขั้นตอนแรกนะคะ ไปที่ตั้งค่าค่ะ เลื่อนขึ้นไปนะคะ หาคำว่า ศูนย์ควบคุมค่ะ เมื่อเข้ามาที่ศูนย์ควบคุมแล้วนะคะ ไปที่กำหนดแถบควบคุมเองค่ะ ตอนนี้เกตใช้งานการอัดภาพหน้าจออยู่นะคะ หลายคนจะอยู่ข้างล่างนะคะ กดเครื่องหมายบวกด้านหน้าการอัดภาพหน้าจอค่ะ พอกดปุ๊บนะคะ การอัดภาพหน้าจอก็จะเด้งขึ้นไปอยู่ในศูนย์ควบคุมที่เรากำหนดเองนะคะ แค่นี้นะคะเราก็สามารถที่จะอัดภาพหน้าจอได้แล้วนะคะ เวลาที่เราอัดภาพหน้าจอไปที่ศูนย์ควบคุมแบบลัดนะคะ แล้วก็เลื่อนขึ้นค่ะ เนี่ยค่ะ จะเห็นเครื่องหมายกลมๆสีแดงๆเนี่ยค่ะ ตอนนี้กำลังอัดภาพหน้าจออยู่นะคะ ถ้าเรากดค้างไว้ค่ะ เราสามารถมาเปิดไมโครโฟนตรงนี้ได้นะคะ แต่ถ้าเราต้องการปิดไมโครโฟนนะคะ เราก็กดค้างที่ไมโครโฟนนะคะ ไมโครโฟนของเราก็จะปิดค่ะ เมื่อเราอัดภาพหน้าจอเสร็จเรียบร้อยนะคะ เรากดไปที่แถบสีแดงด้านบนนะคะ แล้วก็กดหยุดนะคะ เมื่อเรากดหยุดแล้วนะคะ วิดีโอของเรานะคะ ก็จะไปอยู่ที่แกลเลอรี่ของรูปภาพค่ะ วิดีโอจะอยู่ด้านล่างสุดนะคะ แต่ตอนนี้เกดยังไม่กดหยุดนะคะ วิดีโอก็เลยยังจะไม่เด้งไปนะคะ แค่นี้ค่ะ การอัดวิดีโอหน้าจอโทรศัพท์ iOS หรือว่า iPhone ก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายสบายๆมากๆเลยนะคะ ถ้าใครเป็นสายให้ความรู้สายการสอนนะคะ ก็สามารถเอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ไลค์ให้กันด้วยนะคะ คุณได้ประโยชน์ เกดเองก็ได้ประโยชน์นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ